สวัสดีครับ ผมพลบจาก PN Audio Products ครับ คลิปนี้เป็นคลิปจุดตัดของคอร์สตอนที่สองนะครับ ซึ่งเป็นคิวของจุดตัดกลางแหลมครับ ก่อนที่จะเข้าตอนที่สอง ผมขอย้อนไปตอนที่หนึ่ง เพราะว่าอาจจะมีลูกค้าบางท่านเพิ่งเข้าชมตอนที่สองนี้นะครับ ตอนที่หนึ่งผมพูดเกี่ยวกับจุดตัดโลนะครับ ซึ่งหัวใจจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือจุดตัดนั้นต้องอยู่ในช่วงการตอบสนองความถี่ของดอกลำโพงที่เราใช้นะครับ นั่นหมายถึงลูกค้าจะต้องรู้รุ่น รู้ยี่ห้อ แล้วก็รู้สเปคของ Frequency Range นะครับ จุดตัดนั้นจะต้องอยู่ในช่วงของ Frequency Range ของดอกลำโพงนั้นๆนะครับ ส่วนอีกภาพหนึ่งภาพนี้จะบอกถึงว่า ถ้าเราจุดตัดของเราเนี่ย ถ้าเราตัดให้ต่ำลงมาเนี่ย เนื้อเสียงเนี่ยจะออกเป็นลักษณะของนุ่มลึกมีพลังแต่รายละเอียดจะน้อยลง แต่ว่าถ้าเราจุดตัดให้มันสูงขึ้นเนี่ยนะฮะ เราก็จะได้แรงกระแทกเสียงมีรายละเอียดแต่ความนุ่มจะลดลงนะครับ ส่วนภาพสุดท้ายภาพนี้นะครับ อันนี้คือเป็นการนำเอาไปใช้งานของแต่ละประเภทเลยครับ ถ้างานภายในนะครับ ผมแนะนำให้นุ่มเลยเนี่ยก็คือที่ แปดสิบ ครับ แต่ก็จะมีลูกค้าบางคนเนี่ยเอา แปดสิบ ไปใช้งานกลางแจ้ง แล้วก็ฟังสบายนุ่มนวลแสดงว่า ทั้งดอกทั้งตู้เนี่ย ของลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะตอบสนองความถี่ที่ แปดสิบ ในงานกลางแจ้งได้ดีนะครับ ส่วนสำหรับงานกลางแจ้งผมแนะนำเลยนะก็คือที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ บางทีงานดนตรีสดอาจจะใช้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า งานจุกอกอาจจะใช้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็อยู่ประมาณนี้นะครับราวๆนี้ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ แต่ขออย่าให้เกิน สองร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะว่าถ้ามากกว่า สองร้อยห้าสิบ มันจะเป็นช่วงของ mid range ละครับ คือความถี่กลางละ แต่ว่าถ้าเราเอาไปใช้แบบจุดตัดเดียวนะครับ ก็คือใช้ได้ทั้งงานกลางแจ้งและงานภายในเนี่ย ผมแนะนำที่ตรงนี้เลยครับ ก็คือที่ เก้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าได้นุ่มหน่อยเนี่ยก็คือที่ เก้าสิบ ถ้าจะให้มีรายละเอียดหน่อยก็คือที่ หนึ่งร้อย นะครับ ส่วนคอสผมเนี่ยใช้การ์ดเป็นตัวตัดความถี่เนี่ยมันจะมีอยู่จุดเดียว เพราะฉะนั้น ความถี่ที่ผมใช้ก็จะอยู่ในโซนนี้นะครับ ก็คือประมาณ เก้าสิบ นะครับ แต่ตอนนี้ผมปรับปรุงเหลือที่ แปดสิบหก แล้ว คือเพื่อที่จะจะเพิ่มความนุ่มมาอีกนิดนึงครับ ครับ เข้าเรื่องจุดตัดกลางแหลมนะครับ ภาพนี้เป็นภาพ Frequency Range ของดอกลำโพงในแต่ละรุ่นนะครับ ทั้ง แปด นิ้ว สิบสอง นิ้ว แล้วก็ สิบห้า นิ้ว ที่ที่นิยมใช้ในในท้องตลาดนะครับ เอามาพลอตเปรียบเทียบดูค่ากันนะครับ แล้วก็เอายกตัวอย่างเอา driver รุ่นเดียว เป็นของ P Audio รุ่น เจ็ดห้าศูนย์ ที่นิยมใช้กันเนี่ยนะครับ เอามาเป็นพิจารณาในการจุดตัดกลางแหลมนะครับ ทำไมผมถึงต้องเอา มาเปรียบเทียบกันเยอะๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมเป็นผู้ผลิตคอร์สครับ ลูกค้าผมหลากหลายนะครับ ผมจะต้อง พิจารณาหาจุดตัดที่เหมาะสมและเป็นมาตรฐาน ไม่ว่าลูกค้ากลุ่มไหนก็สามารถใช้งานเหมือนกันได้หมดนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่สำหรับลูกค้าลูกค้าเองเนี่ย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ ว่าจะมีพิจารณาอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าลูกค้าใช้ ลำโพงเสียงกลาง สิบสอง นิ้วแล้วกันนะครับ เอายี่ห้อคาเนะ รุ่นรุ่นนี้รุ่นชนะเลิศ Mark ทู นะครับ รุ่นนี้ ซึ่งมี Frequency Range อยู่ตั้งแต่ ห้าสิบหก ไปจนถึง สามจุดห้า เค นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็จะใช้ดอก P Audio เสียงแหลมนะครับ ดอกนี้ซึ่งมี ห้าร้อย จนถึง ยี่สิบ เค ตรงนี้นะครับ หลักการพิจารณาว่าเราจะจุดตัดตรงไหนซึ่งเป็นจุดตัดที่เหมาะสม หลักการง่ายๆก็คือว่า จุดตัดของเราที่เหมาะสมก็ต้องอยู่ในช่วงที่มินิมัมคือต่ำสุดเนี่ยของของเสียงแหลมเนี่ย ไปจนถึงเสียง maximum ของเสียงกลางก็คือที่ สามจุดห้า เค นะครับ ก็คืออยู่ที่โซนนี้ก็คือตั้งแต่ ห้าร้อย จนถึง สามจุดห้า เค เนี่ยนะครับ ก็ตรงไหนก็ได้ นะฮะแต่ จุดตัดที่เท่าไหร่ล่ะ ถึงจะดีที่สุด เดี๋ยวมีหลักพิจารณาในหน้าถัดไปครับ ภาพนี้เป็น Audio Frequency Chart ครับ ชาร์ตนี้ผมจะเอามาประกอบในการพิจารณาหาจุดตัดด้วยครับ ซึ่งชาร์ตนี้จะบอกว่า range ไหนเป็น range low ก็คือ range นี้เป็น range low นะครับ range ไหนเป็น mid range คือเสียงกลางคือในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ range ไหนเป็นช่วงเสียงแหลมก็คือสูงก็คือช่วงนี้นะครับ แล้วก็ชาร์ตนี้ก็จะบอกด้วยว่าในแต่ละชิ้นดนตรีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระเดื่องทอม snare กีตาร์หรือเสียงร้องผู้หญิงเสียงร้องผู้ชายเนี่ยมันมีช่วงความถี่อยู่ใน range ไหนนะครับ ซึ่ง concept ของผมเนี่ยในการพิจารณาหาจุดตัดเนี่ย concept แรกจุดแรกเลย concept แรกเลยนะครับก็คือว่าผมจะดูว่า ช่วงไหนเป็นช่วง range high จากชาร์ตเนี้ยเราพบว่าที่ สอง เค ที่ สอง เค ใช่ไหมฮะที่ สอง เค เนี่ยที่ สอง เค ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นช่วงช่วงช่วงเสียงแหลมแล้วเพราะฉะนั้นจุดตัดแรกที่ผมจะเริ่มเนี่ยผมจะใช้ที่สอง สอง เค ขึ้นไปนะครับ จุดที่สอง concept ที่สองผมเนี่ยผมจะ เอาเลือกเฉพาะ ที่เป็นความถี่ สีเหลืองนี่คือ harmonic นะครับผมจะเอา harmonic เนี่ยโยนไปที่ลำโพงเสียงแหลมแล้วก็ จะให้ fundamental ความถี่ fundamental คือความถี่หลักเนี่ยจะไม่ให้ไปอยู่ที่เสียงกลางให้มากที่สุดนะครับ จากชาร์ตตัวเนี้ย ถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ย เส้นตรงนี้เนี่ย ประมาณสัก สี่ เค ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ผม สุดท้ายที่ผมจะเลือก เพราะตอนนี้เราจะได้ range ละก็คือที่ สอง เค จนถึง สี่ เค นะครับ ระหว่าง สอง เค ถึง สี่ เค เนี่ยเป็นจุดที่ที่ใช้ในการจุดตัดได้เลยนะครับ แต่จากหน้าที่แล้วที่เรา ที่เรายกตัวอย่างของหน้าที่แล้วนะครับ ที่เราได้มาเนี่ย ก็คือว่า ช่วงตั้งแต่ ห้าร้อย จนถึง สามจุดห้า เค ซึ่งเป็น Frequency Range ใช่ไหมที่หาได้จากตัวอย่างของลูกค้าคราวที่แล้วนะครับ จากคราวนี้ ที่เราหาได้จากหน้านี้ก็คือที่ สอง เค จนถึง สี่ เค เราเอามา merge กันเอามา lab กัน เพราะฉะนั้นความถี่ที่จะตัดได้เนี่ยก็อยู่ในช่วงที่ สอง เค จนถึง สามจุดห้า เค นะครับ ลูกค้าเลือกจุดไหนก็ได้ สอง เค จนถึง สามจุดห้า เค แต่ผมแนะนำที่ สองจุดห้า เค น่าจะฟังสบายๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมเคยตัดต่ำกว่า สอง เค ด้วยซ้ำไป ยิ่งต่ำเนี่ย เสียงแหลมที่จะที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้างบาดหูนะครับ แล้วบางทีฟังเหมือนเป็นลำโพง horn ไปเลยครับ เพราะฉะนั้นที่ สองจุดห้า เค จะดีที่สุดครับ แต่คอร์สผมเนี่ยผมจะตัดที่ความถี่ overlap นะครับ คือผมจะเรียกว่าความถี่ สามจุดห้า เค ทับ สองจุดห้า เค นะครับ นั่นหมายถึงว่าเสียงกลางเนี่ยผมจะไปสิ้นสุดที่ สามจุดห้า เค เสียงแหลมผมจะเริ่มที่ สองจุดห้า เค อันนี้เขาเรียกว่าเป็นความถี่ overlap ซึ่งทำได้ คอร์สที่เป็นการ์ดเท่านั้นโดย PN Audio Product นะครับ หรือหรือว่าเป็นคอร์สของ บี เอส เอส สามหกศูนย์ นะครับ ที่ใช้การ์ดนะครับ แต่ว่าของของลูกค้านี่จะเป็นสายหมุน หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่สามารถเป็นจุดตัดจุดเดียว เพราะนั้นผมแนะนำที่ สองจุดห้า เค น่าจะเหมาะสมนะครับ ครับก่อนที่จะสรุปในหน้านี้เลยนะครับพอดีผมเคยมีคำถามจากลูกค้านะครับว่า ถ้าเราต่อคอร์ส Active ที่เป็นแบบ สาม ทางเนี่ยโดยโดยเฉพาะในส่วนของ High เนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีมีมี network คั่นกลางไหมมี network ต่อตรงนี้อีกไหม ผมตอบได้เลยว่า มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่ มีจะดีที่สุดครับ คือมีก็คือข้อดีก็คือว่าผมมองในแง่ของความปลอดภัยของดอกลำโพงของเรานะครับก็คือเสียงแหลมเนี่ยนะครับ ก็คือว่า ถ้ามีเนี่ยมันจะป้องกันช่วยป้องกันกรณีที่เกิด อะไรที่เราคาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็น power amp เสียสายสัญญาณหลุด <coughs> หรือ สายสัญญาณอะไรไม่ดี หรือไฟกระชากไฟดับเนี่ยจะมีเสียงเสียงที่มันไม่ปรารถนาเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมี ไอ้ตัว passive network ตัวเนี้ย บล็อกเอาไว้ก็จะดีที่สุดนะครับ อ่าซึ่งก็จะมีถามต่อมาว่าแล้วจะกำหนดยังไงครับ ก็ key point ของเขาก็คือตรงนี้ครับ ก็คือว่า จุดตัดของ passive cross นะครับ จุดตัดของ passive cross ก็คือตัวนี้นะครับ จะต้อง กว้างกว่าจุดตัดของ Active ตัวนี้ในส่วนของ High นะครับ อันนี้คือเป็น Key Point นะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้พร้อมกับสรุปไปในตัวเลยนะครับ จากที่ผ่านมานะครับ ก็คือว่า อย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจากตัวอย่างนะครับของของลูกค้านะครับ ยกตัวอย่างลูกค้าก็คือว่าลูกค้าใช้ลำโพงเสียงกลาง สิบสอง นิ้วคาเนะรุ่นชนะเลิศ Mark ทู เนี่ยนะครับ ซึ่งมีมี Frequency Response ตามตามที่เขียนเอาไว้ตรงนี้นะครับ สามสิบหก จนถึง สามจุดห้า เค เนี่ยนะครับ แล้วก็ลูกค้าใช้ driver rack ใช้ driver นะครับตัว driver เนี่ย ดี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ มีความถี่อยู่ที่ ห้าร้อย จนถึง ยี่สิบ เค เพราะฉะนั้นจาก concept ที่ผ่านมาเนี่ยจุดตัดเราก็อยู่ที่ช่วง สอง เค จนถึง สามจุดห้า เค ซึ่งเป็นจุดตัดของ Active Cross ของเรานะฮะคือจุดตัดนี้ แต่บังเอิญมีคำถามว่าถ้ามี Passive Cross ตรงนี้เข้ามาด้วยเนี่ย การที่จะวางตำแหน่งของจุดตัดของ Active Cross กับ Passive Cross มันก็ต้อง มันก็ต้องมาพิจารณากันใหม่เลยนะครับ แต่ว่า concept ก็คือว่า Passive Cross เนี่ยจะต้องกว้างกว่าคำว่ากว้างกว่านั่นหมายถึงว่าจะต้อง ของ driver นะครับจะต้องจะต้องให้มากกว่าของ Active อย่างยกตัวอย่างตัวนี้คือพอดี คือ Passive เนี่ย เขาอยู่ที่ สอง เค ใช่ไหมจุดตัดเขาที่ สอง เค เพราะนั้นเราเริ่มที่ Active ของเราเริ่มที่ สอง เค จนถึง สามจุดห้า เค เนี่ยโอเคก็ก็ก็ได้ แต่ถ้าบังเอิญถ้าเป็นเรารู้สเปคของ Passive Cross เนี่ยไปอยู่ที่ สองจุดห้า เค เพราะนั้นที่ Active Cross เราก็ต้องถูกบีบลงมาที่ สองจุดห้า เค จนถึงถึง สามจุดห้า เค นะครับ อันนี้ก็คือ concept นะครับ คือหลักการเพราะนั้นต้องต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้สเปคของ Passive ที่ กว้างกว่านี้หมายถึงว่าไปที่ หนึ่งจุดแปด เค เนี่ยก็ไม่มีปัญหาที่เราคำนวณมาที่เรามาพิจารณาเมื่อกี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อสรุปนะครับ แล้วก็เป็นหลักการ ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจก็ลองเปิดย้อนไปดู แล้วก็ฟังตามดูอีกทีนะครับ ครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามมาทั้งตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สองนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ